สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้มาเจอกับ Benz อีกแล้วนะคะ วันนี้แน่นอนว่าแต่งหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ แล้วสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ ไปไหนไม่ได้ ไม่ได้พาไปกินอะไรแน่นอนนะคะ แต่คืออ่ะวันนี้แน่นอนว่าเดี๋ยว Benz จะมาไม่ได้มาขายของนะ ไม่ได้มาขายของนะคะ คือ Benz น่ะเล่น TikTok นะ และ Benz น่ะก็ไปเจอ เป็นตัวเขาไฮไลท์อ่ะนะคะ Benz ไปเจอตัวไฮไลท์ตัวหนึ่งใน TikTok เห็นเขารีวิวกันใน TikTok นะคะ แล้ว Benz ก็เลยสั่งมานะคะ Benz สั่งมาใน Shopee อันนี้เพิ่งมาถึงเลยนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันแกะยากจัง เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะ Benz สั่งมาสองสีจริงๆมันจะมีสามสี เป็นตัวไฮไลท์ เป็นแบรนด์นี้นะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกัน ห้าสิบแปดบาทอะเออคือ ห้าสิบแปดบาทนะคะ จากใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า มันจะถูกและดีแบบที่เขาเคลมหรือเปล่านะคะจนตอนนี้ยังแกะกล่องไม่ได้นะคะจนตอนนี้ยังแกะกล่องไม่ได้เลย โอเค ต้องฉีก ต้องฉีกนะคะ เอาโห packaging แพ็กเกจถือว่าหรูหราหมาเห่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะอีกกล่องหนึ่งนะคะ คือมันจะมีสองสีนะ จากที่ Benz search ดูเนี่ยมันจะมีสองสีเป็นสี สีอะไรอะสีมีสามสีสิ มีสีขาวแบบขาวเลยอะแล้วก็เป็นออก ชมพู แล้วก็ทองทองอะนะคะ แล้วก็ Benz ก็เลือกสีชมพูกับสีทองมานะคะ แต่แพ็กเกจคือดีนะ แพ็กเกจคือดีนะคะ เปิดยังไง โอเค ทุกคน ทุกคน ได้อยู่นะ ห้าสิบแปดบาทอะ ได้อยู่นะ ห้าสิบแปดบาทนะคะ หรูหรา อันนี้จะออกทองทองนิดนึงนะคะ เป็นไฮไลท์ เอาไว้แต่งหน้าแบบแกล้งๆนะคะ อันนี้จะออกชมพู คือได้อยู่เนอะ คือได้อยู่เด้อ เดี๋ยวเราจะมา สีเนียนนะ เป็นว่าสีก็ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง อ่า แล้วก็ อ่าทุกคนดูนะ ทุกคนดู อืม ได้อยู่ ได้ไหม ได้อยู่แปลว่าได้หรือไม่ได้ อ่ะให้ดูสีก่อน ให้ดูสีนะคะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะลอง ปัดลงหน้าเราเลยนะคะเบนว่ามันก็ไม่ได้เป็นคราบขนาดนั้นนะ แล้วก็มีกระจกมาให้ด้วยกระจกหมองจังหรือว่ามันต้องมีอะไรให้เช็ดออกปะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสีทองนะคะ ออกทองทองนะคะ มันออกทองทองนะคะ เราจะปัดด้านนี้นะคะ อืม ได้ไหม ได้นะห้าสิบแปดบาทอะ ได้ไหม ได้เด้อ ได้นะ เอาไว้แต่งแบบแกล้งๆ เอาไว้แต่งแบบแกล้งๆอือหือ อ่ะ ห้าสิบแปดบาทเอาสิ ห้าสิบแปดบาทเอาสิ อ่ะทุกคนทุกคน ไม่ธรรมดาเอาไว้แต่งแบบแกล้งๆไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะ มาดูข้างนี้ต่อ อุ้ยแต่เบนชอบสีทองมากกว่านะ แต่เบนชอบสีทองมากกว่า สีชมพูก็ได้เพิ่มความหวานแหววแต่ส่วนตัวเบนชอบสีทองอ่ะพอ อ่ะนี่จอกทองทองจมูกก็จะทอง ไม่ไหวแล้ว สวยไม่ไหวแล้วห้าสิบแปดบาทห้าสิบแปดบาทคุ้มค่าราคาประหยัดนะคะคุ้มค่าราคาประหยัดนะคะอยากได้ก็ไปซื้อเอาเองนะคะนะคะ search ไอ้ยี่ห้อนี้เอาตรงหัวตรงหาง search ไอ้ยี่ห้อนี้เอาเองนะคะ H O J O นะคะ packaging คือดีนะคะอ่ะไม่เป็นปืนนะคะได้ได้นะคะได้นะคะอยากได้ไปซื้อเอาเองนะคะสำหรับคลิปนี้มาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะดูความมัน